สวัสดีค่ะพี่น้องค่ะ มื้อนี้ค่ะ สุชา ต้องบอกว่า สุชาลางานค่ะ ลา ไม่ได้ไปโรงเรียน แล้วก็ คือลาพี่น้องคะใส่สิทธิ์ขออนุญาตครับลูก สวัสดีครับพี่น้องก่อน สวัสดีครับก่อน สวัสดีครับพี่น้องก่อนครับ ท่านเขียว อยู่กับหมาหน่อย อันขออนุญาตอันลา คือว่าจังซี่พี่น้องคะมื้อวันเสาร์นี้สุชาสิไปสอบแล้วค่ะแล้วบัดนี้ ก็ บอกตรงๆก็คือว่า ขอเวลาในการเตรียมตัวนะคะก็เลยลาจังใดมื้อวันศุกร์ก็ต้องเดินทางอยู่แล้วนะคะพี่น้องคะเดินทางไปสอบเพราะว่ามันเป็นต่างจังหวัดเนาะเราต้องไปนอนพุ่นค่ะ แล้วก็ บัดนี้ก็เลย ท่านผอ.ก็เลยว่าเอ้าคันซั้นก็เตรียมตัวพร้อมเปียง ไปเตรียมครับลูกแม่บอกกับไทพี่น้อง ว่าแม่บอกแล้วว่า คันเขียวว่าแม่ว่าแม่ เว้าด้วยก็ด้วยแม่ เว้าด้วยก็ด้วยแม่บักหลายเฮ็ดอีหยังวะเนี่ย <laughs> อยู่นำแม่ตลอดค่ะพี่น้องคะอ่านหนังสือก็อ่านนำกัน บัดที่นี่เว้าถึงได้แล้วก็ว่า ขอลาท่านผอ.ว่าสิเดินทางไปสอบบัดนี้เพิ่นก็เลยว่าเอ้าเตรียมตัวอีกจัก2มื้อเปียงว่าซั่นว่าหาเที่ยได้อ่านหนังสือหาเที่ยได้แบบ เฮ็ดฝึกเฮ็ดข้อสอบนะพี่น้องคะ คือ บอกง่ายๆว่าพี่น้องคะ ได้งานดีนี่พี่น้อง บ่ซ้ำได้ผู้บริหารที่แบบว่า เข้าใจเฮาเด้ค่ะ คือต้องกราบขอบพระคุณท่านผอ.เพื่อเพิ่นเบิ่งอีกเทื่อหนึ่งเนาะพี่น้องเนาะ อันก็คือ ขอบพระคุณที่สนับสนุนตลอดแล้วก็ เพิ่นเข้าใจเฮาแหมค่ะ เวลาบ่ว่าเฮาสิเฮ็ดอิหยังพี่น้องค่ะเพิ่นเข้าใจในความเป็นเฮาแล้วก็ เอาบอกพี่น้องตรงๆสุชาติก็บ่แม่นคนเก่งค่ะแต่ว่าคือพอได้ทำอะไรแล้วปุ๊บเรามุ่งมั่นทุ่มเทนะเราไม่หยุดที่จะพัฒนาตัวเองนะคะพี่น้อง กะบัดนี้ท่านผอ.เพิ่นก็ เข้าใจเนาะเพิ่นก็ฮู้ว่าสุชาติเป็นคนแบบใดนะครับพี่น้องคะเพิ่นก็เลย อนุญาตให้ ที่แรกว่าสิลา2มื้อมื้อหนึ่ง2มื้อจังซี้เพิ่นบอกว่า3มื้อซะเอาเตรียมตัวอ่านหนังสือ2มื้อก็เดินทางมื้อหนึ่งจังซี้ครับพี่น้องคะ สอบมื้อวันที่12ค่ะสอบอยู่เพชรบูรณ์ อิหยังลูก คันเขียวลูกก็อยากเว้านำ ครับครับ ครับ เบิ่งแม่เว้ากับไทพี่น้องอยู่ บัดที่นี่ ผู้ลางคนน่ะค่ะบอกว่าเอ้าพ่อเจ้าคือมาใจดีแท้ซั่น คือเพิ่นมองว่าจั่งซี้ค่ะเพิ่นมองว่า เพิ่นบอกสุชาเนาะว่า ตอนที่สุชาไปสอบรองอะค่ะ เพิ่นบอกว่า บ่รู้นะว่าคนอื่นคิดจั่งใด แต่ว่า ผอ. ดีใจเด้ที่แบบว่าลูกน้อง ผอ. แบบสามารถที่สิสอบติดจั่งซี้แหมค่ะพี่น้อง เพิ่นภูมิใจ เพิ่นดีใจ เพิ่นเป็นผู้บริหารที่แบบสนับสนุนเต็มที่นะคะ ก็คือเพิ่นก็สิทักตลอดเด้ว่า อ่านหนังสือเด้อ หยังซี้ เวลาเพิ่นนั่นสั่งงานในกลุ่มไลน์นะคะพี่น้องคะ ถ้ามันดึกจัก 4 ทุ่ม 5 ทุ่มนี่ แล้วสุชาไปตอบนี่ เพิ่นก็สิบอกเด้ ไปอ่านหนังสือจั่งซี้นะ <laughs> อย่ามาหาเล่นแต่ไลน์จั่งซี้แหมค่ะพี่น้อง <laughs> เพิ่นก็น่าฮักค่ะ ท่าน ผอ. ก็น่าฮัก ก็บ่ฮู้ว่า ถ้าสมมุติว่าเฮาสิมีวาสนาพ้อท่านผู้บริหารที่เป็นเจ้านายเฮาแบบใจดีแบบนี้อีกโดนบ่ เพราะว่ามันบ่ง่ายเด้พี่น้องที่สิแบบหาผู้บริหารที่แบบเข้าใจเฮา แล้วก็ขนาดเฮาเป็นแบบนี้นะเนาะพี่น้องเนาะ คือเพิ่นก็ยังเข้าใจเรานะแหมค่ะ แล้วก็อย่างที่บอกนั่นล่ะค่ะ ก็คือศรัทธาในตัวเพิ่นค่ะ แล้วก็เฮ็ดงานเข้าขากันแล้วนะ ขอแต่บอกนะคะ แล่นนำเมิดซุอย่างพี่น้องค่ะ <laughs> กระเทยสู้ตาย โอ้ น้องวิน โอ้ ขออภัยค่ะ น้องวินโดนกล้องแม่เกือบร่วงแล้ว เอาแม่ตั้งดีๆ ก่อน ตั้งกล้อง ขออภัยค่ะ
แม่
ครับ
เก่า
บัดที่นี่ นี่ค่ะพี่น้อง หนังสืออ่าน เล่มนี้กำลังฝึกเฮ็ดข้อสอบ กำลังฝึกเฮ็ดข้อสอบ เล่มนี้ ฝึกเฮ็ดข้อสอบ ฝึกเฮ็ดข้อสอบ เอาคักเอาแน่ บัดที่นี่ เมื่อคืนนี้ข้อยก็อมอ่านฮอดตี 3 พุ้นเด้พี่น้อง บ่แม่นธรรมดาค่ะ ก็คือมันบางที บางเทื่อมันอ่านไปอ่านไปแล้วมันเพลินแหมค่ะ เพลินแล้วก็หลับบ่ลง ก็คือมีความเครียดอยู่ล่ะ ข้อยว่า ข้อยก็มีความเครียดเติบหนึ่งอยู่พี่น้อง ข้อยยอมเครียดก่อนสอบยังว่าดีกว่าประกาศผลสอบแล้วบ่มีชื่อแล้วมันเครียดยังว่า <laughs> คือถ้าเฮาก็เครียด เฮาเต็มที่แล้ว ประกาศผลออกมามีหรือไม่มี เราก็ไม่เสียใจ เพราะว่าเราได้ทำเต็มที่แล้วเนาะพี่น้องเนาะ แต่ถ้าเฮาบ่เต็มที่เนี่ย เฮาสิเสียใจนะคะ แต่ว่าอีหยังดอก เอาเบิ่ง เบิ่งแม่สิเอานี่มาให้พี่น้องเบิ่ง สุชาได้โตซอยค่ะพี่น้องค่ะ ซื้อมาค่ะ ดีๆ ซื้อมา นี่ นี่เอาให้พี่น้องเบิ่ง <laughs> อันนี้บ่ได้โฆษณาอันผลิตภัณฑ์เขาเด้พี่น้อง แต่ว่าข้อยกินแล้วมัน คือตัวนี้ เดี๋ยวได้แม่เอาให้เบิ่งเด้อ นี่เด้อค่ะพี่น้อง อันนี้เป็นแบนเนอร์ค่ะ อันนี้ก็แบนเนอร์เหมือนกัน ครับ อันนี้บำรุงสมองสีฟ้านี่พี่น้อง คือ ตื่นเช้ามาเฮากินตื่นแต่เช้าเลยค่ะ แล้วเฮาก็สิบ่เมื่อยบ่เพลียแหมพี่น้อง มันตื่น มันอยู่ได้ค่ะ แต่อันนี้มันเป็นนั่น มันเป็นโปรตีนค่ะ เป็นโปรตีนซ่อมแซมส่วนที่สึกหรอค่ะ กะอันนี้กินตอนเช้ากับตอนแลง แต่ว่าอันนี้ตอนเช้า มื้อละเม็ดนะ บำรุงสมองค่ะพี่น้องค่ะ กะดีอยู่ค่ะ มันก็บ่เมื่อยบ่เพลียค่ะ คันแข้ว ซังคนเด้วะ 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 ซังคน ถืกโทรศัพท์แม่อีกแล้วลูก โอ้ พี่น้องเลยอีตกใจ อะไรครับ พุ้นน่ะ อยู่กับแม่ตลอดพี่น้อง ใหญ่มาสิเลี้ยงแม่บ่บุ ใหญ่มาบักหล่าสิเลี้ยงแม่บ่ ใหญ่มาบักหล่าสิเลี้ยงแม่บ่ ฮะ ใหญ่มาบักหล่าสิเลี้ยงแม่บ่ โอ้ โอ้ ใหญ่มาบักหล่าสิเลี้ยงแม่บ่ เลี้ยงบ่ เลี้ยงแท้บ่ มันคือตั้งบ่อยู่ อ่ะ ได้ละ ใหญ่มาบักหล่าสิเลี้ยงแม่บ่ แม่ถาม เอา ไปแล้วลูกข่อย พักเบรกพี่น้องค่ะ อ่านอะไรกัน เบลอค่ะ ต้องหาช่วงพักค่ะ วิธีการคลายเครียดของข่อยก็คืออัดคลิปนี่ล่ะ <laughs> มื้อนี้ มื้ออื่น มื้อฮื้อ มื้อฮื้อเดินทางค่ะ ก่อนสิเดินทางก็ไปขอปู่ก่อน ขอปู่บ้านเฮานี่ล่ะ อย่าปากแหง ไทพี่น้องสิตกใจ เข้าใจบ่ ฝากเป็น อุ้ย ลูกข่อยเลยสิตกเตียง เป็นกำลังใจให้สุชาติเด้อพี่น้องเด้อ เอาใจซอยกันเด้อค่ะ ก็คือขอทำเต็มที่เนาะ ส่วนผลจะเป็นยังไงก็เป็นอีกเรื่องหนึ่ง ก็อยากมีชื่อขึ้นบัญชีล่ะพี่น้อง ก็สิดีค่ะ ก็สิดี <laughs> เพราะว่าเฮาก็ทุ่มเทเต็มที่เนาะค่ะ บ่เป็นหยัง คันถ้าสมมุติว่าประกาศผลออกมาแล้ว อันบ่มีชื่อก็บ่ได้เสียใจค่ะ เพราะว่าถือว่าเต็มที่แล้วนะ แต่ว่าถ้าสมมุติว่ามันมีชื่อก็เป็นผลพลอยได้ เป็นกำไรของชีวิตแหละเนาะพี่น้องเนาะ โอเคค่ะพี่น้องค่ะ เดี๋ยวสุชาไปกินน้ำกินท่า แล้วก็หาอีหยังที่มันแบบสดชื่นสดชื่นอีกจักหน่อยค่ะ แล้วก็สิกลับมาอ่านหนังสือต่อค่ะ ตอนนี้ลุยเฮ็ดข้อสอบอย่างเดียวค่ะ ฝึกเฮ็ดข้อสอบค่ะพี่น้องค่ะ กะอย่าลืมเด้อค่ะ ช่วงนี้บ่ได้เฮ็ดคลิปดู บ่ได้ไปนั่นไปนี่ กะย้อนว่าทุ่มเทกับการอ่านหนังสืออยู่ พี่น้องก็ต้องขออภัยพี่น้องนำพร้อม แล้วก็จั่งใดก็ตามแต่กราบขอบพระคุณพี่น้องที่ยังติดตามสุชาอยู่ค่ะ แล้วก็เป็นกำลังใจให้สุชาตลอดเนาะค่ะ เดี๋ยวมื้อนี้เอาไว้ส่ำนี้ก่อนพี่น้องค่ะ ต้องขอตัวไปกินน้ำกินท่าแล้วก็สิมาอ่านหนังสือต่อค่ะ ขอบคุณหลายๆ พี่น้องค่ะที่ติดตามรับชม เอา สวัสดีครับพี่น้องก่อนพี่น้อง บักหล่า สวัสดีครับพี่น้องก่อน ครับ ครับแม่ครับ ดีๆ เฮ็ดดีๆ เฮ็ดดีๆ <laughs> ไปแล้วค่ะพี่น้องค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย พี่น้องอย่าลืมกดไลค์ กดติดตาม และที่สำคัญกดกระดิ่งแจ้งเตือนแหน่เด้อจ้า